ครับสำหรับวันนี้นะครับวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันตรง อาคารระบายน้ำคลอง DR สิบห้าจุดแปด กมที่ สิบสี่ บ้านวังกุ่ม ตำบลบางระกำ อำเภอบางระกำนะครับคลองเส้นนี้มีความสำคัญก็คือเป็นคลองที่เราช่วยระบายน้ำพร่องน้ำจากคลองเมม ซึ่งเป็นคลองที่มาจากอำเภอพรหมพิรามและรับน้ำจากยมเก่าที่มาจากจังหวัดสุโขทัยนะครับคลองนี้ความยาว สิบห้าจุดแปด กิโลเมตร เราจะเร่งทำการระบายน้ำโดยใช้เครื่องผลักดันน้ำดึงน้ำจากคลองเมมเข้ามาในคลอง DR สิบห้าจุดแปด แล้วไหลไประบายลงแม่น้ำน่าน บริเวณตรงตำบลงิ้วงามอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งจะช่วยบรรเทาในเรื่องปัญหาอุทกภัย และก็ปัญหาเรื่องน้ำท่วมสูงในเขตอำเภอบางระกำและของเขต ทุ่งบางระกำโมเดลที่ตอนนี้กำลังเตรียมรับน้ำจากจังหวัดสุโขทัยซึ่งคาดว่าวันนี้ปริมาณน้ำสูงสุดจากอำเภอศรีสัชนาลัยจะเริ่มเข้าสู่จังหวัดพิษณุโลก ก็เป็นคลองอีกคลองหนึ่งซึ่งมีความสำคัญในเรื่องของการช่วยบรรเทาอุทกภัยและน้ำท่วมในเขตจังหวัดพิษณุโลกและอำเภอบางระกำ